สวัสดีครับ Autospinn วันนี้พาทุกท่านมาอยู่กับ Mercedes-Benz CLS สองสองศูนย์ ดี AMG Premium นะครับ ในรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นประกอบไทยนะครับ มาแทนที่ ซี แอล เอส สามร้อย ดี นะครับ ความแตกต่างของรุ่นนี้นะครับก็คือเครื่องยนต์ที่เขาลดแรงม้านะครับ แต่ในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยก็เหมือนกันแทบจะทั้งหมดนะครับ แตกต่างกันอีกทีก็คือภายในเลย จุดเด่นของ ซี แอล เอส ทุกรุ่นนะครับก็คือการใช้ตัวถังที่เป็น สี่ ประตูคูเป้นะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงหลังคาด้านท้ายของเขาเนี่ยจะลาดลงมานะครับบริเวณเสา B กับเสา C โดยมิติตัวถังของรุ่นนี้นะครับก็มีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหกมิลลิเมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหกมิลลิเมตรและมีความยาวอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหกมิลลิเมตรสำหรับดีไซน์ภายนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะฮะสำหรับไฟหน้าของรุ่นนี้นะครับก็ใช้เป็นไฟหน้าแบบ Multi Beam แอล อี ดี นะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี เลยนะฮะซึ่งภายในเนี่ยก็จะมีหลอด แอล อี ดี อยู่ทั้งหมด แปดสิบสี่ หลอดนะครับซึ่ง แปดสิบสี่ หลอดที่อยู่ภายในนี้เนี่ยก็จะแยกอิสระจากกันนะครับมีฟังก์ชันการปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะฮะโดยกล้องที่อยู่ด้านบนของกระจกหน้าเนี่ยเมื่อตรวจจับได้ว่ามีรถวิ่งสวนทางมาจะปรับเป็นไฟต่ำให้นะครับแต่ถ้าไม่มีรถวิ่งสวนทางมาและทางข้างหน้าเนี่ยเป็นเส้นทางที่มืดเขาจะปรับเป็นไฟสูงให้นะครับนอกจากนี้เนี่ยเมื่อเราหมุนพวงมาลัยนะฮะตัวโคมที่อยู่ด้านในเนี่ยเขาก็จะเลี้ยวตามให้ด้วยนะครับแล้วก็หากเป็นทางโค้งเนี่ยก็จะมีไฟที่อยู่ทางด้านข้างส่องสว่างให้ด้วย เพื่อทำให้การขับขี่เนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ด้านบนของตัวโคมนะครับก็จะเป็นไฟ daytime running light นะฮะจะเป็นไฟแสงสีขาวนะครับแต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าไฟฉุกเฉินเนี่ยเขาก็จะตัดจากตัวไฟ daytime running light สีขาวเนี่ยมาเป็นไฟสีส้มนะครับก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสวยงามมากๆนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับก็เป็นแบบ Diamond Grille นะฮะบริเวณกึ่งกลางกระจังเนี่ยจะเป็นโลโก้ขนาดใหญ่ของ Mercedes-Benz นะครับแล้วก็จะเป็นเส้นโครเมียมคาดอยู่ตรงกลางนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีตัว Diamond เนี่ยทั่วทั้งกระจังเลยนะฮะเมื่อสะท้อนกระแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะมีความระยิบระยับสวยงามนะครับแล้วก็จะมีกล้องที่อยู่ด้านหน้าด้วยนะฮะซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยมีให้รอบคันนะครับได้มุมมองกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ทั้งหมด หก จุดนะครับนี่มีตรงนี้ สอง แล้วก็ตรงบริเวณกันชนอีก สี่ ถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นชายล่างตรงนี้เนี่ยก็จะมีสีเงินโครเมียมนะครับซึ่งสีเงินโครเมียมตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้บ่อยนะฮะใน Mercedes-Benz นะครับเพราะว่าช่วยเสริมให้ตัวรถเนี่ยมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับฝากระโปรงนะครับเราจะเห็นได้ว่าเขาจะมีเหลี่ยมสันที่นูนขึ้นมา สอง เส้นนะครับซึ่งเหลี่ยมสันตรงนี้เนี่ยเมื่อเราขับขี่อยู่ภายในรถนะครับเราจะมองเห็นสันตรงนี้ได้อย่างชัดเจน ก็ทำให้ความรู้สึกในการขับขี่เนี่ยมีความทรงพลังมากยิ่งขึ้นนะเหมือนกับเราได้ขับรถที่มีสกู๊ปดักลมแรงๆประมาณนั้นนะฮะโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นการดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยงามมากในรถคันนี้นะครับและที่ด้านบนของกระจกหน้านะครับเขาจะมีกล้องให้ด้วยนะฮะซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่ในการตรวจจับวัตถุนะครับซึ่งก็อยู่ใน ระบบความปลอดภัยหลาย ๆ ระบบเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบเปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติก็ต้องใช้กล้องนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติก็ใช้กล้องนี้ในการตรวจจับวัตถุที่อยู่ทางด้านหน้าเหมือนกัน เรามาต่อกันที่ด้านข้างครับ ด้านข้างในรุ่นนี้นะครับก็จะมาเป็นดีไซน์ของรถคูเป้สี่ประตูนะครับบริเวณตรงกลางนะฮะช่วงเสา B และเสา C เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีหลังคาที่ลาดท้ายลง ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ต้องบอกก่อนว่า ซี แอล เอส ทุกรุ่นเนี่ยนะครับจะมาในดีไซน์นี้นะฮะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถ S-Class นะครับแต่อยากได้ความสปอร์ตดูวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ทิ้งความกว้างขวางของภายในรวมไปถึงรูปลักษณ์ภายนอกที่มาในดีไซน์ที่ค่อนข้างใหญ่กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ซึ่งเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ด้วยนะฮะใต้ล่างของกระจกเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของกล้องนะฮะซึ่งกล้องอย่างที่บอกไปครับว่าเขามีให้รอบคันเลยหน้าหลังซ้ายขวานะครับอยู่ในกล้องมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศานะครับที่ขอบประตูนะครับสังเกตได้ว่าในรุ่นนี้จะไม่มีขอบด้านบนนะฮะจะเป็นกระจกเปลือยแบบนี้เลยนะฮะซึ่ง ซี แอล เอส เนี่ยก็มาเป็นแบบนี้ตั้งแต่ในรุ่นแรก ๆ แล้วนะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับก็จะได้มาเป็นล้อ เอ เอ็ม จี นะครับห้าก้านคู่หรือว่าลายดาวนั่นเอง ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยก็คือเป็น สิบเก้า นิ้วเหมือนกันครับแต่ว่าขนาดหน้ากว้างเนี่ยจะต่างกัน รัดด้วยยางด้านหน้าเนี่ยก็คือ สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะใช้ยางขนาด สองเจ็ดห้า สามห้า อาร์ สิบเก้า นะฮะด้านหลังเนี่ยจะมีขนาดที่กว้างกว่านะครับผมและสังเกตได้ฮะว่าด้านข้างของตัวกันชนหน้าเนี่ยจะมีช่องนะฮะซึ่งช่องตัวนี้เนี่ยเป็นช่องสำหรับรีดอากาศ เมื่อลมที่ผ่านมาจากด้านหน้านะฮะจะถูกรีดออกมาทางด้านนี้นะฮะแล้วก็จะเกิดเป็นม่านลมนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็อยู่ตามหลักแอโรไดนามิกด้วยเหมือนกัน หลังคานะครับมีเป็นหลังคากระจกตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหลังคาซันรูฟนะครับซึ่งสามารถเปิดปิดได้แบบไฟฟ้าจากปุ่มที่อยู่ภายในรถนั่นเองนะฮะและที่กระจกนะครับเขาก็จะมี blind spot ให้ด้วยนะฮะถ้าเราจะเปลี่ยนเลนแล้วมีรถทางด้านข้างเนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมสีแดงให้นะเพื่อเตือนให้ผู้ขับขี่รู้ว่าเออตอนนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะมีรถอยู่ทางด้านข้าง เรามาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับในส่วนของกันชนท้ายนะครับก็จะมาในดีไซน์ของความสปอร์ตนะครับกันชนท้ายนี่ก็จะมีเป็นช่องลมเหมือนกัน ก็ช่วยเสริมให้ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับแล้วเขาก็ยังมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้อีก หก จุดนะฮะด้านหน้าเขาก็มีเซ็นเซอร์ให้ หก จุดนะฮะดีไซน์ของไฟท้ายนะครับเมื่อเราเปิดไฟท้ายเนี่ยจะเป็นเส้นตรงนี้ฮะนี่เป็นล้อมรอบสีแดงนะฮะซึ่งก็สวยงามมากครับส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นแบบหลอด แอล อี ดี ก็คือไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ Full แอล อี ดี เลยนะฮะดีไซน์กันชนด้านล่างนะฮะจะเป็นเส้นโครเมียมด้านล่างนะครับซึ่งชายล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับชายด้านหน้าเลยนะก็คือการเล่นสีสันที่เป็นสีโครเมียมช่วยดึงให้ตัวรถเนี่ยมีความหรูหรามากยิ่งขึ้น ที่เราเห็นนะฮะท่อตรงนี้เนี่ยจะมาเป็นท่อคู่ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยท่อจะมีแค่ตัวเดียวก็คืออยู่ทางฝั่งซ้ายนะฮะอันนี้ก็คือท่อหลอกนั่นเองกล้องมองหลังนะฮะตำแหน่งของกล้องเนี่ยก็จะอยู่บริเวณใต้โลโก้นะครับเมื่อเราใส่เกียร์ถอยนะฮะโลโก้ตัวนี้เขาจะพลิกนะฮะแล้วก็จะเป็นตำแหน่งของกล้องหลังนะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดูสวยงาม แล้วก็เข้าใจคิดเหมือนกันนะว่าเอากล้องซ่อนในนี้นะฮะซึ่ง Mercedes-Benz หลาย ๆ รุ่นเนี่ยก็จะซ่อนกล้องอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็น เอ ส สองร้อย ที่เวลาใส่เกียร์ถอยก็จะกล้องยื่นออกมานะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ออกแบบได้ค่อนข้างสวยงาม การเปิดปิดฝาท้ายนะครับเราสามารถเปิดได้หลากหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเปิดภายในรถ เปิดจากกุญแจรีโมทเปิดจากตัวฝาท้ายเองนะหรือว่าเปิดโดยแบบไม่ต้องใช้มือครับหรือว่าเป็นระบบ hands-free นั่นเองก็คือใช้เท้าเตะไปที่ด้านหลังของใต้ท้องรถนะฮะ นี่ แต่กุญแจก็ต้องอยู่ที่ตัวด้วยนะครับเมื่อเปิดไปแล้วเนี่ยก็จะพบกับพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายที่ใหญ่พอสมควรนะครับลักษณะของหลุมของเขาเนี่ยจะเป็นลึกลงไปข้างล่างหากเราใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆเนี่ยเราจะต้องออกแรงยกนิดนึงเพราะว่ามันจะชนกันด้านหลังแต่พื้นที่เนี่ยก็ถือว่ามีให้เยอะมากๆครับเพราะว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยจะลึกไปถึงบริเวณที่นั่งตอนหลังเลยและในรุ่นนี้นะเขาจะไม่มียางอะไหล่มาให้นะฮะเพราะว่ายางที่เขาใช้เนี่ยเป็นยางแบบรันแฟตนะครับหากยางรั่วก็ยังสามารถวิ่งได้นะครับและถ้าอยากได้พื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายที่มากกว่าเดิมเยอะกว่าเดิมเนี่ยเราสามารถพับเบาะที่อยู่ด้านหลังได้นะฮะโดยการดึงสลักตรงนี้นะครับนี่ฝั่งซ้ายแล้วฝั่งขวานะฮะเราก็สามารถดึงสลักตรงนี้แล้วเราก็พับเบาะไปได้ก็จะได้พื้นที่ที่เก็บของได้เยอะมากกว่าเดิมนะฮะในส่วนของการปิดฝาท้ายนะครับก็สามารถปิดได้หลากหลายช่องทางครับหรือว่าจะใช้แบบวิธีเดิมก็ได้นะคือการใช้เท้าเตะไปที่ใต้ท้องรถหนึ่งครั้งนะฮะ อ่า การเปิดฝาท้ายอีกหนึ่งช่องทางเนี่ยสามารถเปิดได้จากตัวฝาท้ายเองนะฮะวิธีการเปิดก็คือตรงโลโก้ของเขานะฮะให้ดันไปหนึ่งครั้ง นี่แบบนี้ก็สามารถเปิดได้นะและตัวฝาท้ายของเขาเนี่ยยังสามารถตั้งได้สองระดับด้วยนะฮะว่าจะให้เปิดประมาณนี้หรือว่าจะเปิดสูตรแบบนี้นะฮะโดยการตั้งผ่านที่ตัวหน้าจอตรงกลางที่อยู่ภายในรถนะครับซึ่งเนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความใส่ใจนะฮะเพราะว่าบ้านของแต่ละคนโรงจอดรถของแต่ละคนเนี่ยบางทีไม่เท่ากันการเปิดฝาท้ายเนี่ยบางทีอาจจะไปชนเพดานนะฮะเขาก็เลยตั้งทำเป็นสองระดับนะฮะให้เราสามารถปรับได้หรือจะปิดแบบไฟฟ้าตรงนี้ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างครับว่าเขาจะให้ออปชันอะไรมาบ้าง เมื่อเราดึงสลักท้ายรถไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถพับได้เลยนะครับการพับเนี่ยก็จะพับเรียบไปเลยนะฮะก็จะแยกเป็น สี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบ นะครับตรงกลางก็คือ ยี่สิบ วิธีแยกตรงกลางเนี่ยเราต้องปลดล็อกสลักที่อยู่ภายในรถนะครับนี่ก็จะพับออกมาแบบนี้ นะครับเมื่อพับแล้วเนี่ยก็จะได้พื้นที่ที่เรียบไปเลยแล้วก็ใส่สัมภาระทางด้านท้ายเนี่ยที่เยอะมากๆนะครับการพับเก็บเราก็สามารถดึงขึ้นได้เลยนะครับ สำหรับที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็จะเป็นหลุมนะฮะสังเกตฐานเบาะสามารถนั่งได้จริงเนี่ยสามคนคนที่นั่งตรงกลางก็จะต้องแหวกขานิดนึงนะครับเพราะว่าตรงที่วางเท้าเนี่ยเขาจะนูนสูงขึ้นมาสำหรับโทนสีเบาะภายในนะครับก็จะมีให้เลือกสองสีครับก็คือสีแดงดำแล้วก็สีดำล้วนนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นสีแดงดำเป็นหนังแนปป้านะครับมีที่วางแขนตรงกลางให้ด้วยนะฮะซึ่งเป็นที่วางแขนขนาดใหญ่นะครับมีช่องสำหรับวางของใส่ของได้นะฮะพร้อมกับผ้ารองที่เป็นสักหลาดนะฮะก็ทำให้เก็บเสียงได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องสำหรับวางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับมีให้สองช่องวิธีเก็บก็ดึงขึ้นไปได้เลยมีแอร์หลังให้สองช่องนะครับซึ่งแอร์หลังตรงนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากดีไซน์ของใบพัดเครื่องบินนะครับก็มาในดีไซน์ที่สวยงามนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะมีช่องสำหรับเขี่ยบุหรี่ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีช่อง ยู เอส บี ซี นะเป็นหัว C ให้อีกสองจุดนะครับผมมีกระเป๋าหลังเบาะนะครับสองฝั่งเลยซ้ายขวาและที่แผงข้างประตูเนี่ยก็จะมีช่องสำหรับวางแก้วน้ำขวดน้ำเล็กๆให้อีกหนึ่งจุดนะครับคือดีไซน์ของภายในเนี่ยก็จะมาในดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็รูปทรงของตัวลำโพงหลังเนี่ยจะ built-in ไปกับชุดแผงข้างประตูเลยนะฮะซึ่งลำโพงของเขาเนี่ยรอบคันเนี่ยก็จะได้เป็นลำโพงของ Burmester นะฮะก็คือดีไซน์ built-in ไปเลยแล้วก็คุณภาพเสียงของลำโพงตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเพราะมากๆนะครับและเขายังมีเป็นเส้นโครเมียมนะฮะซึ่งเส้นโครเมียมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโครเมียมด้านๆนะครับช่วยเสริมให้ภายในรถเนี่ยมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นและพื้นที่ headroom นะครับผมสูง หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรก็ยังมีพื้นที่อยู่เหลืออีกนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าใครสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะชนกับเพดานพอดีตัวรถดีไซน์ของตัวรถเนี่ยก็คือหลังคาเขาจะลาดลงมานะฮะการเข้าออกเนี่ยก็จะก้มลงเยอะกว่าปกตินิดนึงนะครับแต่ก็ต้องแลกกับดีไซน์ที่สวยงามมีความเป็นคูเป้ส่วนพื้นที่ legroom นะฮะก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่พอสมควรเลยนะฮะผมเป็นคนที่ขายาวแต่ก็ยังนั่งได้ค่อนข้างสบายนะครับและนี่ก็คือตำแหน่งเบาะที่ผมถอยมาจริงตอนขับขี่นะครับโดยรวมของที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็ถือว่านั่งได้สบายอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ตอนหน้ากันบ้างครับว่าจะนั่งสบายไหมแล้วก็จะให้ออปชันอะไรมาบ้าง สำหรับในรุ่นนี้นะครับก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะเสียงของเครื่องยนต์เนี่ยจะค่อนข้างดังเมื่ออยู่ภายนอกนะครับแต่ถ้าเกิดเราเข้ามาภายในห้องโดยสารปิดกระจกปิดประตูเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะซึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ความโดดเด่นของ Mercedes-Benz ทุกๆรุ่นเลยเบาะของผู้ขับขี่และผู้โดยสารที่นั่งข้างเนี่ยนะฮะก็มาในดีไซน์ของความสปอร์ตนะฮะจะเห็นได้ว่าปีกเบาะของเขาเนี่ยใหญ่มากๆนะฮะแล้วก็ยืดออกมาค่อนข้างเยอะนะฮะโอบกระชับตัวคนที่นั่งนะครับซึ่งถ้าเป็นตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ยก็คือโอบกระชับพอดีเลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นคนตัวใหญ่เนี่ยก็จะรู้สึกว่าอึดอัดบ้างเล็กน้อยนะซึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นเบาะสปอร์ตที่มีดีไซน์ค่อนข้างสวยงามนะครับนอกจากนี้เนี่ยตัวเบาะของเขาเนี่ยก็ยังเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับพร้อมกับ memory ให้สามจุดก็มีให้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัยนะครับก็เป็นแบบหุ้มหนัง Nappa นะฮะเบาะก็เป็นหนัง Nappa เหมือนกันนะครับมีปุ่มทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายเนี่ยสำหรับควบคุมจอที่อยู่ตรงกลางนะฮะส่วนฝั่งขวาเนี่ยสำหรับควบคุมจอที่เป็นจอเรือนไมล์ตรงข้างหน้าเรานี้นอกจากนี้ครับเขาก็ยังมีปุ่ม Touch Control นะฮะสำหรับในการควบคุมนะครับผมหากเราสังเกตที่หน้ากระจกนะครับผู้ขับขี่เนี่ยจะเห็นได้ว่าด้านหน้านะฮะมี Heads Up Display ให้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นจอแสดงผลยิงให้ขึ้นที่กระจกนะครับทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยไม่ต้องละสายตามามองเรือนไมล์นะฮะทำให้การขับขี่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้านหลังของพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีแป้น Paddle Shift นะฮะสำหรับการเล่นเกียร์บวกลบนะครับก็ทำให้การขับขี่เนี่ยมีความสนุกมากยิ่งขึ้นตำแหน่งเกียร์นะฮะจะอยู่ทางฝั่งขวาครับมีเกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ P นะครับเป็นก้านทางฝั่งขวาฝั่งซ้ายเนี่ยสำหรับควบคุมเกี่ยวกับที่ปัดน้ำฝนนะครับซึ่งที่ปัดน้ำฝนเนี่ยก็เป็นแบบออโต้ด้วยนะฮะและถ้ามีปริมาณน้ำฝนเกาะที่กระจกเยอะๆเนี่ยเขาก็จะปัดได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยนะครับก็ถือว่าทำให้การขับขี่เนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของคอนโซลนะครับจะเห็นได้ว่าคอนโซลของเขาเนี่ยมาในดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยงามแล้วก็หรูหรามากๆครับเป็นวัสดุแบบ soft touch ทั้งหมดเลยนะฮะพร้อมกับเดินด้ายเย็บที่เป็นสีเทาเข้มๆนะครับมี hood ตรงนี้เนี่ยสำหรับบังแดดให้กับตัวจอกลางแล้วก็จอเรือนไมล์นะฮะทำให้เวลาเรามองแล้วเนี่ยมันไม่มีแสงแดดมาแยงตานะครับทำให้มันไม่รบกวนสายตาเวลาขับขี่นั่นเองนะฮะแล้วก็ดีไซน์ของตัวคอนโซลตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นลายไม้ครับแล้วก็มีช่องแอร์ที่มีอยู่ให้ถึงหกช่องด้านหน้านะครับดีไซน์ของช่องแอร์ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากใบพัดของเครื่องบินนั่นเองนะฮะเวลาเปิดปิดเนี่ยเราสามารถปิดแบบนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าจะปิดผ่านที่ปุ่มชุดคอนโซลแอร์ตรงนี้ก็ได้นะฮะซึ่งแอร์เนี่ยก็จะแยกเป็นสองโซนซ้ายขวานะครับสามารถปรับได้ทั้งที่ตัวนี้แล้วก็ที่ตัวหน้าจอถัดลงมาด้านล่างครับก็จะพบกับ touchpad นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นคล้ายๆเมาส์นะฮะสำหรับการเลื่อนเพื่อควบคุมเกี่ยวกับจอตรงกลางนะฮะซึ่งจอเนี่ยก็จะเป็นจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วสองจอต่อกันตรงนี้ก็ สิบสอง องจุดสาม ตัวนี้ก็ สิบสองจุดสาม นะฮะก็คือเป็นจอชิ้นเดียวกัน แต่เขายังมีความแยกกันอยู่ การควบคุมก็อย่างที่บอกครับว่าสามารถควบคุมแยกซ้ายขวาที่พวงมาลัยก็ได้ หรือว่าควบคุมผ่านตัว touchpad ตรงนี้ก็ได้นะฮะและข้างๆตัว touchpad เนี่ยก็จะมีปุ่มสำหรับการปรับเปลี่ยนโหมดนะฮะซึ่งโหมดการขับขี่เนี่ยมีหลักๆอยู่ทั้งหมด สาม โหมดครับก็คือ Eco Comfort Sport และก็ยังมีโหมดที่เราสามารถปรับแต่งได้เองก็คือโหมด Individual นะครับผมถัดลงมาข้างล่างนะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับปิด Park Sensor นะฮะซึ่ง Park Sensor รอบคันเนี่ยสามารถกดปิดได้จากปุ่มภายในนี้นะครับผมแล้วก็ด้านล่างอีกเนี่ยก็จะเป็นปุ่มสำหรับการหาที่จอดนะครับคือในรุ่นนี้เนี่ยเขามีระบบจอดรถแบบอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็ยังมีปุ่มปิดการทำงานของตัว Start Stop นะครับหากเราจอดอยู่เฉยๆนะฮะเขาก็จะดับเครื่องให้เองเพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับด้านฝั่งขวานะครับก็จะเป็น scroll เลื่อนสำหรับการปรับเสียงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง นอกจากการปรับตรงนี้เราสามารถปรับได้ที่ตัวพวงมาลัยด้วยนะก็จะมีเป็น scroll เลื่อนเหมือนกันนะครับและยังมีปุ่มสำหรับปิดหน้าจอนะครับหากแสงสว่างของหน้าจอเนี่ยรบกวนสายตานอกเหนือจากการปรับแสงแล้วเนี่ยเราสามารถกดปิดหน้าจอได้ด้วย และในรุ่นนี้ครับเขายังมีม่านหลังแบบไฟฟ้านะครับวิธีการเปิดปิดเนี่ยสามารถปิดได้เปิดได้จากปุ่มที่อยู่ด้านขวาตรงนี้นะฮะเมื่อเปิดไปแล้วเนี่ยม่านด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเลื่อนปิดมาให้นะฮะซึ่งจะมีเฉพาะม่านด้านหลังเท่านั้นนะครับและที่วางแขนตรงกลางนะครับนอกจากดีไซน์ที่มีความสวยงามแล้วเนี่ยเขายังเป็นกล่องเก็บของด้วยนะฮะซึ่งกล่องเนี่ยก็เป็นกล่องขนาดใหญ่นะครับสามารถใส่พวกโทรศัพท์ใส่กระเป๋าตังค์ใส่สิ่งของต่างๆ ได้เยอะพอสมควรนะครับและภายในนี้เนี่ยก็ยังมีพอร์ตสำหรับเสียบช่องต่อ ยู เอส บี นะแต่ว่าจะเป็นหัว C นะฮะมีให้ถึง สอง จุดนะครับผมวิธีปิดก็แบบนี้นะฮะคือดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับที่คอนโซลกลางนะครับเขาจะมีเก๊ะนะฮะเมื่อเปิดไปแล้วเนี่ยก็จะพบกับที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้ สอง ช่องนะครับมีช่องสำหรับชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีช่องสำหรับเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้าไปที่หน้าจอนะฮะก็คือเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี ให้ หนึ่ง จุด และยังมีช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ให้ หนึ่ง จุดนะฮะสำหรับท่านใดเนี่ยที่ใช้โทรศัพท์มือถือที่ยังไม่ใช่เป็นหัว ยู เอส บี ซี เนี่ยก็หาอะแดปเตอร์มาแปลงเข้ากับตัวช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นี้ได้นะฮะก็ชาร์จไฟได้เหมือนกัน ที่วางแก้วน้ำตรงนี้เนี่ยเรายังสามารถถอดออกได้ด้วยนะเมื่อถอดออกมาแล้วเนี่ยก็จะได้ช่องเก็บของที่ใหญ่กว่าเดิม และสังเกตครับที่ตรงนี้จะเหมือนมีเป็นสัญลักษณ์ของกุญแจไว้อยู่ ซึ่งกุญแจตรงนี้เนี่ยในกรณีที่แบตเตอรี่ของกุญแจใกล้หมด เราเอากุญแจเนี่ยมาวางตรงนี้ครับแล้วก็กดปุ่มก็จะสตาร์ทรถได้นะฮะในกรณีที่แบตเตอรี่อ่อนนะครับสำหรับตัวกุญแจรีโมทตรงนี้ โดยรวมแล้วเนี่ยภายในเขาก็ให้มาถือว่าค่อนข้างสวยงามและอุปกรณ์ต่างๆ มีให้เยอะพอสมควรนะครับกระจกที่มองไปด้านหลังนะฮะเป็นแบบตัดแสงด้วยนะครับกระจกทางฝั่งขวาคนขับเนี่ยก็เป็นตัดแสงนะแต่ว่าทางฝั่งซ้ายเนี่ยอันนี้จะไม่ใช่แบบตัดแสง และที่เจ๋งไปกว่านั้นครับเขาก็คือมีนี่ด้วยครับหลังคาซันรูฟครับซึ่งหลังคาซันรูฟเนี่ยเป็นแบบการเปิดปิดแบบไฟฟ้านะฮะการเปิดปิดไฟฟ้านี่สามารถกดปุ่มเปิดปิดได้นะฮะแต่ก็ไม่ได้เป็นหลังคาที่มีขนาดใหญ่จนยาวไปถึงตอนหลังนะก็จะได้ประมาณครึ่งหน้านะครับหากเป็นคนตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ยผมสามารถยื่นหัวออกไปได้นะแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่นิดนึงเนี่ยจะโผล่หัวไปลำบากหน่อยนะครับผมมีปุ่ม เอส โอ เอส สำหรับขอความช่วยเหลือจากทาง Mercedes-Benz นะครับแล้วก็ยังมีปุ่ม Mercedes Me Connect นะครับมีช่องสำหรับใส่แว่นตาให้ด้วยนะฮะแล้วก็ที่บังแดดของเขาเนี่ยมีไฟให้ด้วยนะฮะพร้อมกับกระจกนะครับมีให้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา สำหรับจอเครื่องเล่นตรงกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับก็เล่นได้หลากหลายมากๆครับเป็นระบบปฏิบัติการ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็มี Mercedes-Benz Me Connect และเขาก็ยังเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto ก็ได้นะฮะในโหมดของโทรศัพท์เนี่ยเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะเราก็สามารถรับสายวางสายหรือว่าโทรออกได้เลย นอกจากนี้นะครับก็ยังมีแผนที่นำทางด้วยนะซึ่งการใช้งานในระบบนี้เนี่ยเราจิ้มเข้าไปที่ตัวหน้าจอได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นเมนูลัดก็คือตัว Navi Map ตรงนี้นะฮะเขาก็จะเป็นแผนที่นำทางให้ก็มีวิทยุนะฮะการเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆนะฮะในโหมด Comfort นี้เนี่ยนะฮะเมื่อเราจิ้มเข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถตั้งค่าเกี่ยวกับตัวเบาะได้นะครับเวลาขับขี่นานๆเนี่ยเราจะรู้สึกเมื่อยนะฮะเราสามารถตั้งได้ด้วยนะครับว่าให้ขับขี่ไปสักพักนึงเนี่ยแล้วให้เบาะเขาจะขยับนะเป็นการช่วยลดความเมื่อยในขณะขับขี่ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการปรับแสงไฟภายในรถนะครับซึ่งไฟ Ambient Light ในนี้เนี่ยเขามีอยู่ให้ หกสิบสี่ เฉดสีนะครับไฟ Ambient Light ก็คือไฟขอบๆตรงนี้นะฮะถือว่าเปลี่ยนได้เยอะมากๆนะครับและเราก็ยังสามารถตั้งได้ด้วยนะว่าจะให้สว่างเฉพาะด้านหน้าหรือด้านหลังหรือว่าสว่างทั้งหมดเลย ก็คือเราสามารถตั้งได้ว่าจะให้สว่างกี่เปอร์เซ็นต์นะครับข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยเราก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับนี่อย่างตอนนี้นะฮะผมอยู่ในโหมดของเครื่องยนต์เราก็สามารถดูได้ครับว่าตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่มีอยู่กี่โวลต์นะฮะตอนนี้อยู่ สิบสามจุดหก โวลต์ แล้วก็แรงบิดของเครื่องยนต์นะครับมีอยู่กี่นิวตันเมตรนะครับจังหวะที่เราขับเนี่ยเราสามารถดูแบบเรียลไทม์ได้ด้วยนะว่าตอนนี้เราใช้กำลังเครื่องยนต์กี่นิวตันเมตรนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองเหยียบให้ดูเนี่ยพอเหยียบคันเร่งเขาก็จะขึ้นเป็นกราฟมาให้ ดูอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงก็ได้นะครับนี่ก็จะมาเป็นกราฟแบบนี้ Mercedes Me Connect นะครับก็คือการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันต่างๆของแอปที่เป็นของ Mercedes-Benz นะครับเราสามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านตัวโทรศัพท์มือถือก็ได้ด้วยนะฮะก็จะเป็นระบบช่วยเหลือนะครับก็คือเราสามารถตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับระบบช่วยเหลือภายในรถได้นะครับหรือว่าการตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับตัวรถยนต์นะครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่าตัวฝาท้ายเนี่ยเราสามารถตั้งได้สองระดับนะฮะซึ่งการตั้งเนี่ยเราเข้ามาตั้งในนี้ก็ได้โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าจอของเขาเนี่ยทำได้หลากหลายมากๆนะฮะแล้วก็เป็นจอที่ใช้งานได้ง่ายนะฮะฟังก์ชันต่างๆของเขาเนี่ยการใช้งานไม่ยุ่งยากครับเมื่อเราเห็นเราก็ลองจิ้มเข้าไปเล่นดูนะเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างง่ายนะฮะเดี๋ยวเราไปดู feeling ในการขับขี่กันครับว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยจะขับขี่สนุกไหมแล้วก็จะประหยัดน้ำมันมากหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับ feeling ในการขับขี่นะครับ Mercedes-Benz CLS สองสองศูนย์ ดี AMG Premium คันนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบเทอร์โบคู่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับในส่วนของแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ไนน์ G-Tronic นะครับก็คือเกียร์เก้า speed นั่นเองนะครับจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วินาทีครับ top speed สูงสุดนะครับอยู่ที่ สอง ร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากเราไปเทียบกับในรุ่น สามร้อย ดี เนี่ยเครื่องยนต์ของตัวนี้เนี่ยจะมีแรงม้าที่น้อยกว่า แรงบิดก็จะน้อยกว่าเล็กน้อย แต่สำหรับการขับขี่จริงๆเนี่ยที่ผมได้ลองเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่รถที่อืดเลยนะ หากเราไปเทียบกับในรุ่นของ สามร้อย ดี เนี่ยโอเคเครื่องยนต์ของตัวนั้นอ่ะเขาแรงกว่านะครับแต่พอมาขับคันนี้ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าคันนี้มันวิ่งไม่ไหวหรืออะไรนะฮะเดี๋ยวผมจะลองกดคันเร่งให้ดูนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในโหมด Comfort นะครับเนี่ยพอกดคันเร่งไปแล้วเนี่ยเครื่องยนต์เขาก็พุ่งให้เลยนะ เนี่ยไต่ระดับนี่ตอนนี้ก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะฮะ ก็คือไม่ได้รู้สึกว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยอืดแต่อย่างใดนะครับและโหมดการขับขี่ในรถคันนี้เนี่ยเขาก็มีโหมดการขับขี่อยู่ทั้งหมด สาม โหมดนะฮะก็คือ Eco Comfort Sport แล้วก็ยังมีโหมดที่สามารถปรับแต่งได้เองหรือว่าโหมด Individual นะครับการขับขี่ในโหมด Eco เนี่ยนะฮะที่ผมได้ลองทดสอบเนี่ยหากเราออกตัวตั้งแต่จุดหยุดนิ่งไปเลยแล้วกด kick down หมดเนี่ยมันจะมีจังหวะหน่วงๆอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ก็เข้าใจว่าการขับขี่ในโหมด Eco เนี่ยเป็นการขับขี่แบบประหยัดน้ำมันนะครับก็ไม่ต้องใช้กำลังอะไรมากมายในการขับเคลื่อนเครื่องยนต์นะครับแต่สำหรับโหมด Comfort เนี่ยคือโหมดที่เหมาะสำหรับการขับขี่ทุกสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ทางใกล้ทางไกลรถติดก็โหมด Comfort เนี่ยผมถือว่าเป็นโหมดที่ตอบโจทย์การขับขี่ที่สุดและในรถคันนี้นะฮะเครื่องยนต์จะไม่ได้ออกกระชากมากนะนะครับแต่ในโหมด Comfort เนี่ยหากเรากด kick down จนสุดนะฮะก็จะมีจังหวะที่หน่วงไปเล็กน้อยประมาณหนึ่งวิถึงหนึ่งวิครึ่งประมาณนี้นะฮะเครื่องยนต์เขาจะหน่วงนิดนึงก่อนที่เขาจะพุ่งออกไปนะครับแต่ถ้าเกิดเราลอยตัวอยู่เรากระแทกออกไปเลยเนี่ยตัวรถก็ไม่ได้รู้สึกว่าหน่วงอะไรเลยนะเขาก็พร้อมที่จะพุ่งทะยานออกไปให้แต่ถ้าเกิดอยากขับขี่ในโหมดที่ซิ่งกว่านี้เนี่ยเขาก็ยังมีโหมดสปอร์ตนะครับซึ่งโหมดสปอร์ตในรถคันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโหมดที่ขับสนุกมากๆครับเครื่องยนต์เนี่ยจะไม่ได้กระชากมากนักนะครับแต่ว่าจะไปแบบค่อนข้าง smooth smooth นะฮะแต่ว่าในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยจะแรงกว่าในโหมด Comfort อย่างชัดเจนนะครับผมก็เท่าที่ลองเนี่ยคือไม่ได้รู้สึกว่าอืดเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดเราไปเทียบกับในรุ่น สามร้อย ดี อ่ะโอเคมันความแรงอ่ะมันไม่เท่าอยู่แล้วเพราะว่าแรงม้าน้อยกว่าแต่ถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยทดลองขับ Mercedes-Benz CLS สามร้อย ดี แล้วก็ Mercedes-Benz CLS สองสองศูนย์ ดี เนี่ยแล้วมาลองขับคันนี้เลยเนี่ยผมว่ายังไงเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวผมก็คือไม่ได้รู้สึกอืดอะไรนะครับเนี่ยเหยียบคันเร่งก็มาเลยนะฮะในโหมดสปอร์ตเนี่ยขับสนุกนะครับในเรื่องของการเข้าโค้งนะครับจังหวะที่ทำความเร็วและเข้าโค้งเนี่ยนะฮะเรื่องช่วงล่างของ Mercedes-Benz นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไว้ใจได้นะฮะตามสไตล์ของ Mercedes-Benz เนี่ยช่วงล่างของเขาเนี่ยจะไม่ได้แข็งกระด้างนะครับจะมาในสไตล์ของความนุ่มและหนึบนะช่วงล่างออก firm ๆหน่อยนะการเปลี่ยนเลนแบบเร็วๆนะครับไม่มีอาการท้ายปัดนะถึงแม้ว่าตัวถังในรถคันนี้เนี่ยจะยาวเกือบเกือบห้าเมตรแต่ว่าการเปลี่ยนเลนแบบเร็วๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างว่องไวแล้วก็ไม่มีออกอาการนะฮะผมจะลองเปลี่ยนเนี่ย ก็คือไม่มีอาการท้ายปัดเลยนะ ตอนนี้ผมก็เข้าโค้งประมาณ ร้อย ร้อยสิบ เมื่อกี้นะฮะ ก็เข้าโค้งเร็วๆ ก็คือตัวรถเนี่ยยังอยู่ในการควบคุมอยู่นะครับ และการเก็บเสียงนะครับ ผมวิ่งที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ตอนนี้เสียงลมภายนอกเนี่ยไม่ได้ยินเข้ามาในห้องโดยสารนะ อันนี้ได้ยินแต่เสียงยางนะฮะ ต้องเข้าใจว่าในรุ่นนี้เนี่ยเขาใช้เป็นยาง run flat นะครับ ข้อดีของยาง run flat คือสามารถวิ่งได้เมื่อยางรั่วนะฮะ แต่ข้อด้อยของเขาเนี่ยก็คือต้องแลกกับโครงสร้างของยางที่มันจะแข็งกว่ายางแบบปกติทั่วไปนะฮะทำให้การขับขี่เนี่ยมันรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ค่อยนุ่มนวลเท่ากับยางธรรมดานะครับ พอมาอยู่ในรถคันนี้เนี่ยผมว่ามันก็ลงตัวได้ดีนะ เพราะว่าตัวยางตัวนี้เนี่ยคือเขาก็ไม่ได้เสียงดังมากจนเรารู้สึกว่ารำคาญนะครับ แต่ให้ความรู้สึกว่ามันเกาะถนนนะครับ แล้วก็การเข้าโค้งต่างๆ ของตัวรถคันนี้เนี่ยคือเขาเซตมาได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวสำหรับระบบความปลอดภัยนะครับในรถคันนี้เนี่ยก็มีแอร์แบ็กให้รอบคันถึง เก้า ตำแหน่งนะครับ มีเข็มขัดนิรภัย สามจุดห้า ที่นั่งนะครับ โปรแกรมควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบป้องกันล้อล็อก ระบบเบรกแบบ Active Brake ระบบเบรกกระพริบฉุกเฉิน ระบบช่วยเบรกแบบ Active นะครับ ระบบเตือนเพื่อนำรถเข้าศูนย์ ระบบเตือนแรงดันลมยาง ระบบนำรถเข้าจอดอัตโนมัติ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ช่วยในการนำรถเข้าจอดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ มองได้เห็นแบบรอบทิศทางเลยสำหรับด้านหลังเนี่ยก็จะมีจุดยึดเบาะเด็กด้วย ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ สิ่งที่โดนตัดไปในรุ่นนี้นะครับ ถ้าเทียบกับในรุ่น สามร้อย ดี เนี่ยก็คือ Adaptive Cruise Control เขาตัดออกไป แต่เขาก็เพิ่มระบบเบรกอัตโนมัติมาให้นะครับ เมื่อมีรถคันหน้าเบรกแบบกระทันหัน หรือว่ามีคนวิ่งออกมากลางถนนนะฮะ รถของเราเนี่ยก็จะเบรกให้ด้วยนะฮะสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเป็นการทดแทนที่ก็สมน้ำสมเนื้อกับราคาที่มันถูกลงอีกประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และนอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของออปชันต่างๆ ที่ได้มานะครับเทียบกับตัวรถแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นออปชันที่ครอบคลุมการใช้งานในชีวิตปัจจุบันของเรานะครับและนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมี blind spot นะครับเราขับแล้วเราจะเปลี่ยนเลนแล้วมีรถอยู่ทางข้างๆเนี่ยนะฮะเขาก็จะขึ้นเป็นไฟสีแดงๆเตือนให้นะฮะหากเราเห็นไฟสีแดงสามเหลี่ยมตรงนี้เตือนให้เนี่ยก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะครับนอกจากนี้นะฮะหากเราขับไปแล้วเนี่ยใกล้ชิดรถคันหน้ามากเกินไปนะฮะระบบกล้องเขาตรวจจับได้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีรถแล้วมันเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับเขาก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมสีแดงขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับเพื่อเตือนให้เรารู้ตัวว่าเออตอนนี้คุณกำลังใกล้รถคันหน้ามากเกินไปนะครับก็ทำให้เรารู้ตัวได้ว่าเออเราควรจะขับห่างจากรถคันหน้านะครับและนอกจากนี้นะครับระบบ blind spot ของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำงานเฉพาะตอนที่เราขับเท่านั้นนะครับในจังหวะที่เราจอดรถแล้วเรากำลังจะเดินลงจากรถเนี่ยหากมีรถเขาวิ่งมาทางข้างๆเรานะฮะเสี่ยงต่อการที่เราจะเปิดประตูไปชนกับเขาเนี่ยตัว blind spot เขาก็ยังคงทำงานอยู่ถึงแม้ว่าเราจะดับเครื่องยนต์ไปแล้วนะฮะก็เตือนให้เรารู้ตัวว่าอย่าเพิ่งเปิดประตูนะตอนนี้มีรถกำลังวิ่งมาข้างๆนะฮะก็ทำให้การขับขี่เนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับอีกหนึ่งความสะดวกสบายสำหรับรถคันนี้นะครับก็คือเขามีระบบค้นหาที่จอดรถให้ด้วยนะครับการใช้งานก็ไม่ยากครับให้กดปุ่มตรงนี้นะฮะหนึ่งครั้ง จากนั้นเราก็ขับไปได้เลยครับเดี๋ยวระบบเขาจะค้นหาที่จอดให้เรานะครับ ตอนนี้นะฮะเขาเจอที่จอดแล้วนะฮะเราก็จิ้มเข้าไปได้เลยจากนั้นก็ทำตามที่เขาบอกครับเขาให้ใส่เกียร์ อาร์ นะฮะ ก็ใส่เกียร์ อาร์ นี่เขาก็จะเปิดไฟเลี้ยวให้เองนะครับ จากนั้นเราก็ควบคุมคันเร่งได้เลยนะฮะเดี๋ยวเขาจะหมุนพวงมาลัยให้เองแบบอัตโนมัติครับ เราแค่ทำตามที่เขาบอก เขาเปลี่ยนเกียร์ให้เองด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เขาก็จอดให้เราเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยหากเราไปมองจากภายนอกรถนะครับ จะเห็นได้ว่ารถของเราเนี่ยจอดตรงเป๊ะเลย และใต้ล่างของพวงมาลัยนะครับ จะเป็นก้านสำหรับปรับพวงมาลัยนะฮะ ซึ่งสามารถปรับได้สี่ทิศทางแบบไฟฟ้านะครับ ก็คือเข้าออกแล้วก็ขึ้นลงนะครับ สรุปโดยรวมแล้วนะครับ Mercedes-Benz CLS สองสองศูนย์ ดี AMG Premium คันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ใช้งานได้ทั้งในเมืองนอกเมืองนะครับ ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจากที่ผมได้ทดสอบนะครับก็ได้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรถหรูที่ประหยัดน้ำมันพอสมควรนะครับ ในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์นะฮะก็มาในรูปทรงของความสปอร์ตนะครับในพื้นฐานของรถ S-Class นะฮะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในรถ S-Class อยู่แล้ว แต่อยากได้รูปทรงที่มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเนี่ยผมว่าคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับและถึงแม้ว่าในรุ่น สองสองศูนย์ ดี นี้เนี่ยจะถูกลดทอนในเรื่องของแรงม้านะครับหากเทียบกับในรุ่น สามร้อย ดี นะฮะแต่ในเรื่องของอัตราเร่งนะครับผมก็ได้ทดสอบให้ดูกันไปแล้วนะฮะว่าในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ากันเลยนะฮะเป็นรถที่ขับแล้วไม่อืดนะครับแม้ตัวถังเขาจะใหญ่แต่ในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับก็ตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัยเนี่ยในรุ่นนี้ก็จะถูกตัดออปชันออกไปอย่างเช่นในเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะครับแต่เขาก็ยังมีระบบเบรกอัตโนมัติมาให้นะครับก็ทำให้การขับขี่เนี่ยมีความปลอดภัยเหมือนกัน ในราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและหากท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อรับชมตัวจริงพร้อมกับทดลองขับได้ที่โชว์รูม Mercedes-Benz ได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับก่อนจะจากกันไปนี้ครับก็ต้องขอฝากช่องทางการติดตามของพวกเราไว้ด้วยครับผ่าน Autospinn Channel YouTube และทุกๆช่องทางของ Autospinn ครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ